และนี่ก็คือปู ปูนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ได้นำมาทำเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดปู ปูผัดผงกะหรี่ หรือส้มตำปูปลาร้าเค็มก็ตาม ซึ่งอาจจะเป็นส่วนประกอบของเมนูโปรดของใครหลายๆคน แต่ช้าก่อน ความจริงที่ว่าปูเป็นอาหารมนุษย์นั้น ถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้ว คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล ปูตัวนี้กำลังจะเดินไปไหนกันนะ แม่นี่อะไรวะเนี่ย ใช้ตัวเร่งเพื่อให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น คลิก2ครั้งหรือใช้ปุ่มควบคุมเมาส์เพื่อบูสนะอ่าฮะ เดี๋ยวปูในชีวิตจริงคือมันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวปูวิ่งด้วยนะครับจริงกินอาหารเพื่อให้ได้รับพลังงานพลังชีวิตและเติบโตอ่าฮะ เฮ้ยเกมอะไรกันเนี่ยเฮ้ยกินจะโตขึ้นว่ะ ปูกินมะพร้าวเย็ดเข้กูไม่อยากจะเชื่อเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันปูมะพร้าวใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยปูอะไรเนี่ย เอ้ยอ๋อกินไปเรื่อยๆนะเข้าไปในกลุ่มศัตรูเพื่อโจมตี อ๋อนี่คือเราต้องกินแบบเพิ่มขนาดออกไปเรื่อยๆเนี่ย จะพบอาวุธและสมบัติได้ในหีบเฮ้ยมีอาวุธด้วยเฮ้ยเกมนี้มัน เอาเรื่องว่ะเกมปู ใช้อาวุธเพื่อเพิ่มการโจมตีและการป้องกัน เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยโล่เฮ้ยไอ้ยี่ปูกัปตันอเมริปูผู้เล่นที่เป็นคนจะมีชื่ออยู่เหนือศีรษะเอาชนะผู้เล่นคนนี้เพื่อรับคะแนนถ้วยรางวัลกูมีโล่มาดิมันจะสู้ไหมอ่ะมันจะสู้ไหมโอ้โหแรงกว่าเยอะเลยโหโคตรโหดเลย ผู้ชมโล่กัปตันอเมริกานี่แม่งอย่างโหดเลยอะเสร็จสิ้นแล้วเยี่ยมมากตอนนี้ลองใช้ทักษะกับผู้เล่นตัวจริง โอ้นี่มันเกมออนไลน์เลยนี่ <laughs> ไม่รู้เกมเหี้ยอะไรกูไปเจอเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ก้นทะเลที่เป็นมิตรใช้แผนที่เพื่อแสดงศัตรูและสมบัติเพื่อขยาย เริ่ม เฮ้ยโตโอ้โหนี่คือคนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเราต้องกินไปเรื่อยๆ เราไปยุ่งกับคนอื่นไม่ได้ก็ได้เนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีฉลามด้วยมีฉลามด้วยเฮ้ยฉลามเหี้ยฉลามเฮ้ยฉลามรังแกปูอ่ะเฮ้ยไม่ชอบเลยอ่ะอ๋อ ตาย กดคลิกขวาเพื่อใช้งานทักษะพิเศษโหนั่นอะไรวะเนี่ยโอ้ยมีเต่าด้วย อาจจะโดนเต่าฆ่าตายก็ได้นะคุณผู้ชม เราต้องกินนี้เฮ้ยปืนเอามึงจังไงวะ นี่ไงปืนปูมีปืนเดินไปวิ่งไปงำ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 โอ้โหมีตีโอ้โห โอ้ยกูยิงนะกูยิงนะกูยิงนะฉลามกูยิงนะตายไงไอ้นี่ปูมึงอะไรเนี่ยเอาไหมอ่ะเอาไหมนี่ไงโอ้โหนักเลงอ่ะมึงนักเลงปู มาแล้วปู โอ้โหตรงนี้ไม่น่ายุ่งไม่น่ายุ่งโอเคไปก็ได้ไปก็ได้โอ้ฉลามโอ้เยอะเยอะเยอะ เฮ้ยกองอะไรอ่ะเฮ้ยมึงมีไม้ด้วยเอาแบบพวกปูที่เราคิดว่าเราสู้ได้กันดีกว่าคุณผู้ชมไอ้พวกปูเล็กๆนั่นเองเอ้ยนี่มีกุ้งโอ้มีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนี่ล็อบสเตอร์โอ้ล็อบสเตอร์แม่งถือดาบด้วยล็อบสเตอร์ตัวนี้มันอันตรายล็อบสเตอร์แถวนี้แม่งอันตรายมากเลยคุณผู้ชมมีดาบเฮ้ยมันถือเลื่อยเฮ้ยเยี่ยปูไอ้เยี่ยปูดึกดำบรรพ์โอ้โหมันสู้กับเต่าแม่งเต่าตายห่าไปแล้วเออปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปไปดีกว่าไปดีกว่าไม่สู้ไม่สู้ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง แม่งเอ้ยทำไมพวกนี้แม่งพกอาวุธกันเพียบเลยวะ เดี๋ยวนี้ปูเขาฮิตพกอาวุธกันแล้วคุณผู้ชมป้องกันอันตรายแบบนี้นะนี่ปูนี่โจมตีรัวแล้วเราจะหาอาวุธแบบนั้นได้จากไหนวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะดักปล้นพวกนี้นะนี่เร็วเร็วเร็วความเร็วเป็นของปีศาจความเร็วเป็นของปีศาจความเร็วเป็นของปีศาจ เฮ้ยดาบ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  มาดิกูได้ดาบแล้วเข้ามาเลยแจ็คสเปโร่มาดิมาดิตอนนี้โหดแล้วโดดแล้วโหดแล้วมาดิกลัวไหมกลัวไหมมึงมีอะไรแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืนมันมีปืน นี่ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรเฮ้ยดาบเรายาวขึ้นเฮ้ยตัวนี้เรามีดาบคาตานะเฮ้ยมาดิล็อบเตอร์เมื่อกี้มึงห้าวมากก็เหรอมึงอะห้าวมากก็เลยนี่นี่นี่ล็อบเตอร์ล็อบเตอร์ เฮ้ยตรงนี้เนื้อเพียบเลยว่ะ โอ้เราอยู่อันดับที่โอ้ยยิงตัวเหี้ยแล้วนะไปเร็ว โอ้ยอะไรแปะแปะขอสู้กับพวกที่สู้เราไม่ได้หรออ้าวฉลามมึงห้าวเหรอห้ามไม่เห็นดาบในมือเหรอฮะฉลามมึงด้วยมึงด้วย นี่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 พวกกูกระจอกเฮ้ยนั่นอะไรวะนะ คัมภีร์โบราณเฮ้ยอย่าตีนี่ไม่ต้องตีตีเองตีเอง เอาดาบหายนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรกระสุนกระสุน แล้วกระสุนได้มาทำไมเนี่ยเราไม่มีปืนเรามีหมัดเปล่าเรามีกล้ามสุดแข็งแกร่งของเราอยู่เราอาจจะจัดการมาได้ก็ได้เอ้ยทำไมเฮ้ยอย่ารุมดิอย่ารุมอย่ารุมไอ้เหี้ยกูตาย กูจะตาย อะไรวะ ไม่ เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมเสียท่าง่ายๆ โอ้เรายังถือว่าตัวใหญ่เหมือนเดิมเนี่ยไอ้ล็อบเตอร์มึงโอ้ยไอ้ตัวนั้นเราจะไม่ยุ่งเด็ดขาดคุณผู้ชม ตัวอย่างใหญ่เลยยี่ปูสายพันธุ์อะไรวะนะปูอลาสก้าเดี๋ยวปูอลาสก้าไม่ได้ตัวโตขนาดนั้นนะปูมะพร้าวปูมะพร้าวนี่นี่พอดีอยากกินล็อบเตอร์แบบสดๆมานานแล้วนะ กุ้งล็อบเตอร์นี่อะไรวะเนี่ยเลยล็อบเตอร์ดอกกระดูกด้วยเฮ้ยล็อบเตอร์มานี่มานี่มานี่มึงมานี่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  เอามือก็ได้ปั๊บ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 โอเคโอ้ยปืนปืนปืน ไปไหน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  โคตรโหดเลยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่ ยิงได้ปะ เฮ้ยนี่แม่งพูดเล่นนี่หว่าเหี้ยเฮ้ยไม่ยุ่ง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 เฮ้ยดาบ ดาบ โอเค ชูได้ปะ งัดแม่งเลยงัดแม่งเลย งัดแม่งเลยงัดแม่งเลยงัดแม่งเลย เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนี่นี่นี่เขาเรียกว่าแจมเขาเรียกว่าแจมแปะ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  ชีวิตในทะเลนี่มันไม่ง่ายเลย มันต้องมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะเลยนะเราต้องกินพวกแบบพวกตัวเล็กๆดีก่อนนะ ชีวิตในนี้เนี่ยมันไม่ง่ายจริงๆเลยนะเฮ้ยกล่อง เฮ้ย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 โอ้โหขวานอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้นั่นมันขวานเคโทรสใช่ไหม เฮ้ยมันอยู่ในเกมนี้ได้ไงวะกูยิงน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 ะมาดิกูยิงนะไอ้เคโทรสตีไม่ได้ทำไมวะโอ้โหถ้าฆ่ามันได้เนี่ยคือแบบแม่งคือเราแม่งโคตรเก่งเลยอะเฮ้ยล็อบเตอร์ล็อบเตอร์รู้จักปืนเปล่า เฮ้ยในน้ำมันมีไดโนเสาร์ด้วยคุณผู้ชมนี่ผมตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนี่มึงอยู่ยุคไหนวะเนี่ยเหี้ยในน้ำมีไดโนเสาร์ด้วยสัส <laughs> กูไม่อยากจะเชื่อโอ้โหเกมแม่งแฟนตาซีจัดเลยแม่งไม่ได้มีแค่ปูนะคุณผู้ชมแม่งมีไดโนเสาร์ด้วยคุณผู้ชมคิดดูดิโอ้โหตาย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 แล้วทำไมอยู่ดีๆเลือดเราแม่งลดเรื่อยๆเลยวะ ยิงไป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  ยิงไปยิงไปยุคนี้ปืนยุคนี้ปูเขาพกปืนนะโว้ยรู้จักว่าปูรู้จักหันไปหันไปหันไป แม่งลำบากเหลือเกินในเป็นปูในชีวิต เฮ้ยกอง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  กองกองกองโอเคโอ้ได้ตังค์มาอีก เฮ้ยเหี้ยคือขัดใจกับไอ้ตรงไดโนเสาร์นี่มากเลยคุณผู้ชมแม่งมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยไม่เข้าใจ มีตัวหาอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเราตีไม่ได้แล้วทำไมเลือดเราลดไม่เข้าใจ คือมันอยู่ที่เน็ตมัน ping เหรอมันเซิร์ฟเวอร์ไม่ดีเนี่ยปืนก็ได้ปืนก็ได้วะปืนก็ได้วะมึงเอาไหมอ่ะ เอาไหมเอาไหมอ่ะยิงปืนนะยิงปืนนะยิงปืนนะ จับเราคนที่มีปืนอ่ะเฮ้ยไดโนเสาร์แม่งตัวใหญ่ขึ้นเลย เหี้ยไดโนเสาร์มาไงเนี่ยไดโนเสาร์แม่งอยู่ในน้ำได้ด้วยเนี่ย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยปูปูปู ปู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 ไทยรูปทรงกำลังพอดี อร่อยได้ทุกที่เฮ้ยตรงไอตัวนั้นมันมีโล่ว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมึงอยากเป็นกัปตันอเมริกา ได้อะไรมาก็ไม่รู้ นี่ทุบทุบทุบโอ้เราจะตายหมายความว่าไงไอ้เหี้ยแม่งปิงมากขนาดนั้นเลยเนี่ยถึงเราจะตายขนาดนี้เราจะตายแล้วเนี่ย เออ จะตายแล้วเนี่ยตายตายแล้วเนาะ เอาตายแล้วเอาโอเคครับผู้ชมครับว่าสำหรับเกมปูของเราในวันนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กันนะครับจบเกมแล้วคือแบบแม่งแหลกมากเลยหมายความว่าไงคือเซิร์ฟเวอร์แม่งไม่ดีหรือไงวะเนี่ยฮะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากลองเล่นก็สามารถไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับใน Steam นะครับคุณผู้ชมครับชื่อว่าเกม King Crab ราชาปูนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็มันจะเป็นเกมที่คล้ายๆกับไอ้พวกแบบไอ้เกมกินหนอนพวก Agar.io นะคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ